ครับ ตอนนี้เราก็ถ่าย นก อันนี้เป็นกล้อง Panasonic G95 นะครับ แล้วก็เลนส์ Olympus 75 300 มิลลิเมตร เจ้านกตัวนี้เนี่ย ผมไม่รู้ว่ามันชื่อนกอะไร ผมก็ไปถาม Google ดู ให้ Google เขาตอบให้ Google เจ้านกตัวนี้มันชื่อนกอะไรครับ
นกยางกรอกพันธุ์จีนชื่ออังกฤษ Chinese pond heron ชื่อวิทยาศาสตร์ Ardeola bacchus เป็นนกน้ำจืดเอเชียตะวันออกพันธุ์หนึ่งในวงศ์นกยาง Ardeidae เป็นพันธุ์หนึ่งใน 6 สปีชีส์ที่อยู่ในสกุล Ardeola ในประเทศไทย เป็นสัตว์ป่าคุ้มครองตามพระราชบัญญัติสงวนและคุ้มครองสัตว์ป่าพุทธศักราช 2535 จึงห้ามล่าพยายามล่าห้ามค้าห้ามนำเข้าหรือส่งออกห้ามครอบครองห้ามเพาะพันธุ์ห้ามเก็บหรือทำอันตรายรัง การห้ามการครอบครองและการค้ามีผลไปถึงไข่และซาก
ครับ นี่ก็ คำตอบจาก Google นะครับ ขอบคุณ Google นะครับ ว่านี่คือ นกยางกรอกพันธุ์จีน นี่ผมก็ตั้งกล้องถ่ายอยู่นะครับ แล้วก็มันนิ่งให้ผมถ่าย นานมาก เพราะว่ามันก็จ้องหาเหยื่ออยู่ แต่เจ้าตัวนี้มันมี สีน้ำตาล ลำตัวสีขาวเวลาบิน ก็อยากถาม Google ว่า เวลาฤดูผสมพันธุ์ เจ้านกพวกนี้มันเปลี่ยนสีไหม หรือมันเป็น สีนี้สีเดียว Google ช่วยตอบทีมีแฟนคลับรอฟังอยู่
นอกฤดูผสมพันธุ์ จะมีปากเหลืองปลายปากดำหัวคอและอกน้ำตาลเหลืองมีลายขีดหนาสีน้ำตาลเข้ม ลำตัวด้านบนน้ำตาลแกมเทาเข้มลำตัวด้านล่างขาวแข้งและตีนเหลืองหรือแกมเขียวขณะบินปีกและหางขาว บางตัวปลายปีกสีคล้ำกว่านกยางกรอกพันธุ์ชวา
อ๋อ ไอ้สีที่เราเห็นอยู่นี่นะครับ เจ้านกยางกรอกพันธุ์จีนตัวนี้เนี่ย มันอยู่นอกฤดูผสมพันธุ์ แล้วในฤดูผสมพันธุ์มันจะเป็นสีอะไรครับ ตอบผมหน่อย
ฤดูผสมพันธุ์ จะมีปากเหลืองสดปลายดำหนังรอบตาเขียวแกมเหลืองหัวคอและอกน้ำตาลแดงเข้มแกมเลือดหมู หลังและขนคลุมไหล่เทาดำแข้งและตีนแดง
โอ้โห สีเวลาฤดูผสมพันธุ์นี่สวยงามมากเลยครับ แล้วต้นนกตัวนี้มันร้องยังไง และมันอยู่แถวไหนบ้างครับเนี่ย
เสียงร้อง ขณะบินร้อง กรอบกรอบถิ่นอาศัยในพื้นที่ภาคเหนือตอนล่างและล้านนาตะวันออก ทุ่งนาแหล่งน้ำธรรมชาติและพื้นที่ชุ่มน้ำต่างๆ
ครับ ขอบคุณข้อมูลจาก Google แล้วก็ Wikipedia นะครับ ให้ข้อมูลของนกยางกรอกพันธุ์จีนตัวนี้นะครับ ก็เห็นกันไปแล้ว สีระหว่างฤดูผสมพันธุ์และก็นอกฤดูผสมพันธุ์ ก็ขอขอบคุณผู้เข้ามารับชมนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าเราก็มีนกพันธุ์ต่างๆมาให้ดูนะครับ แล้วแต่ว่าจะไปถ่ายไปเจอที่ไหนได้ครับ วันนี้ก็ขอขอบคุณมากครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe นะครับ สวัสดีครับ